Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ วันนี้ก็ อี พี ที่ สิบเก้าแล้วนะคะ
สิบเก้า
ก็จะเป็นของวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนาะ สัปดาห์นี้มีดาวย้ายทั้งหมด สอง ดวงเลยลุง
อ่า ถือว่าเป็นช่วงใหญ่ เพราะว่าดาวย้ายถึงสองดวง
ใช่ เรื่องวุ่นวายมันก็จะมีมากกว่าหนึ่งเรื่องในสัปดาห์เนี้ย คือเราจะต้องแบ่งภาคตัวเองออกเป็นหลายๆภาคเพื่อรับมือกับการย้ายของดวงดาวเนาะ ก็ดาวที่ย้ายในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นดาวศุกร์เนาะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกุมนะคะ แล้วก็จะมีดาวอังคารย้ายเข้าพฤษภ การย้ายของสองดวงเนี้ยมันสัมพันธ์ถึงกันมากๆ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นเหมือนเจ้าของบ้านของราศีพฤษภอะย้ายเข้าราศีกุม แล้วตอนเนี้ยราหูอะค่ะ เขาเป็นเจ้าของบ้านของราศีกุมอะไปอยู่ที่พฤษภก็คือสลับบ้านกันนะนะคะ
อืม
ดาวแบบนี้เราเรียกว่าเกษตรสลับเรือน มันก็จะมีค่าพิเศษหลายๆอย่างให้อ่านในสัปดาห์นี้เนาะ แล้วที่ดาวอังคารย้ายอ่ะ มันย้ายเข้าไปพฤษภด้วย ทำให้ไอ้สามอย่างเนี้ยมันอีลุงตุงนาง อ่ะ สัมพันธ์ถึงกัน มันมีการแลกเปลี่ยนกัน แต่แลกเปลี่ยนเรื่องอะไรเนี่ย แต่ละราศีมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีกุมนะคะ คราวนี้ก็จะบอกว่าทุกคนเนี่ยจะลุ่มหลงมัวเมาได้ง่ายขึ้น คือแบบว่าถ้าชอบใครก็คือชอบสุดชอบเหมือนโดนของ
อืม
ไม่ได้โดนของนะ แต่ว่าชอบเหมือนโดนของ เฮ้ย ทำไมหัวใจเล่นแรงกับเขาจังเลย ทำไมหยุดคิดเรื่องเขาไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ส่วนดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ย ก็คือเขาอะไปเจอกับดาวอีกดวงนึง ซึ่งมันคือราหูเนาะ เขาก็บอกว่าเวลาดาวอังคารเจอกับราหูเนี่ย มีโอกาสเจอรักสามเศร้าได้ รักสามเศร้าที่ว่านี่คือมีเรามีเขาแล้วเขาอาจจะมีแฟนนะคะ
อืม
หรือว่าเรามีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็มีคนเข้ามาเพิ่มในความสัมพันธ์ก็ได้เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงแบบมือที่สาม universal อะ หลายคนมีโอกาสเจอ แล้วก็ในช่วงนี้เราอาจจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องมือที่สาม รักแบบสามคน
อ่า เพราะว่าถ้าสังเกตจาก อี พี ก่อนๆ ในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีบอกตั้งแต่ต้น อี พี ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับรักสามเศร้าหรืออย่างนี้ในหลายๆราศีด้วยกันเลย
ใช่ อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเริ่มมีหลายราศีที่มีโอกาสที่ความรักจะเจริญเติบโตแบบผิดที่ผิดทางเอ่ย อย่างราศีพฤษภอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาคที่มันเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละราศีเลยว่าแต่ละราศีเนี่ยจะเจออะไรบ้างนะคะ ต่อมาราศีมิถุนเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับดาวศุกร์
ดาวศุกร์นะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่มาให้ความช่วยเหลือได้ในสัปดาห์นี้เนาะ จะมีสังคมใหม่ๆ เราจะชอบแหละ เราจะชอบสังคมนี้มากเลย เป็นสังคมในอุดมคติที่เราอยากจะไป เกี่ยวข้องกับเขา อยากจะไปทำงานกับเขาหรือลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็แวดวงนี้อาจจะเป็นแวดวงของคนที่มีชื่อเสียง แล้วก็ใครๆก็รู้จัก ใครๆก็ชอบอ่ะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ราคาแพงอ่ะ คือเราจะได้ไปอยู่ในสังคมลักษณะแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืม
หากมีงานหรือว่ามีโปรเจกต์เข้ามาอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่คุยๆกันไว้ก่อน แต่ว่ายังอาจจะยังไม่เริ่มทำนะ มันจะหรูหราฟู่ฟ้านิดนึงประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้คือดาวศุกร์เนาะ ดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นการเงินของชาวราศีมิถุนเนาะ แล้วคราวนี้เขาไปหลบมุมที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทำให้คนมิถุนน่ะมีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนใหญ่ได้นะคะ ตอนนี้ราศีมิถุนต้องระวังที่สุดแหละ มองว่าคนที่รอดพ้นได้ก็คือคนที่มีเงินเก็บเยอะๆเนาะ ต่อให้แบบเสียเงินก้อนไปมันก็ยังแบบปกติดีอยู่นะคะ โดยดาวอังคารจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีสำหรับราศีมิถุนน่ะถึงสองเดือนเลยนะคืออาจจะกินเวลาถึงสองเดือนเลยแหละที่ทำให้มิถุนแบบไม่มีสภาพคล่องทางการเงิน ที่ฝากอีกนิดคือถ้าสมมติว่ามีเงินอยู่แล้วก้อนนึง ช่วงนี้ชาวมิถุนจะรู้สึกอยากซื้อของที่มันลักชัวรี่นิดนึง กระเป๋าราคาแพงหรือ
อาก็คือ ผลจากดาวศุกร์ที่บอกว่าอยากซื้อของราคาแพงในช่วงนี้
ใช่ อาจจะช่วยให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปทำหน้าหรืออะไรลักษณะแบบนั้นนะคะพอจ่ายไปอ่ะนึกว่าจะไม่มีปัญหาแล้วอยู่ๆก็มีเหตุให้ต้องจ่ายเงินก้อนอ่ะเราว่าหยุดเรื่อง luxury ไว้ก่อนให้ให้มันผ่านช่วงแรกๆที่ดาวมันย้ายไปก่อนให้มันชัวร์ว่าเราไม่มีอย่างอื่นที่ต้องจ่ายแน่ๆเราค่อยไปซื้อ
Play safe ไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ play safe ไว้ก่อนเนาะการงานนะคะช่วงนี้ชาวมิถุนยังไม่ขยับไปข้างหน้ามากเราบอกเลยว่าชาวมิถุนจะขยับไปข้างหน้าจริงๆเจริญรุ่งเรืองจริงๆอ่ะก็คือหลังจากวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมเป็นต้นไปอย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะคะถ้าเป็นราศีอื่นๆน่ะเขาอาจจะมีดาวที่เกี่ยวกับการงานเดินเดือนละหนึ่งช่องสมมุติว่าเดือนนี้ไม่ดีเดือนหน้าเขาก็ดีขึ้นแล้วนึกออกไหมแต่ชาวมิถุนเนี่ยเขามีดาวการงานเดินปีละช่องคือถ้ามันไม่ดีอ่ะ
อืม ก็คือกินเวลา
มันก็จะกินเวลานานคืองานมันอาจจะยังมีอยู่นะแต่ว่ามันสัมพันธ์กับดาวดวงอื่นๆแต่ว่าไอ้ดาวดวงเนี้ยมันกินเวลานานเพราะฉะนั้นไอ้จุ๊บจิ๊บจิบปาถะหรือว่าการไปทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้งานที่สำคัญเลยในช่วงนี้อดใจนิดนึงนะคะอีกนิดเดียวมีนาคมแป๊บเดียวเองเนาะเดี๋ยวเราก็จะได้งานดีๆเข้ามาส่วนเงินก็สัมพันธ์กับดาวอังคารบอกไปแล้วนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะส่วนเรื่องความรักเนี่ยเราว่ามีโอกาสแหละที่มันมีคนมาคุยอ่ะแต่ว่ามันดูผิดที่ผิดทางมันดูคุยกับคนเก่ามันดูแบบไม่ใช่จังหวะที่ in love อ่ะ
อา เรียกได้ ว่าไม่ถูกต้องเท่าไร
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือดาวการงานกับดาวคนรักของมิถุนน่ะเป็นดวงเดียวกันถ้าตอนเนี้ยงานไม่ดีหมายถึงว่าเรื่องเกี่ยวกับความรักก็จะยังไม่ดีด้วยรอให้ดาวพฤหัสอะค่ะดาวคนรักและการงานออกจากภพมรณะก่อนก็ออกยี่สิบแปดมีนาคมอย่างที่บอกไปนะคะรออีกนิดเดียวค่ะ
อืม
จบไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้แล้วก็สิบสองราศีค่ะ
อี พี หน้าเนาะเป็น อี พี ที่ยี่สิบแล้วจะเป็นเรื่องของดาวอะไรก็ติดตาม
ใช่ กันได้ในสัปดาห์หน้าค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะแม่หมอพิมฟ้าและน้องรุ่งก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะวันนี้แม่หมอกับน้องรุ่งไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ